ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเตือนแล้วนะคะว่าอย่าพลาดบันเทิงไทยรัฐของเราแม้แต่วันเดียวเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะพลาดวินาทีของการเข้าใกล้คำว่าเศรษฐีก็เป็นได้
จริง ถูกต้อง
บันเทิงไทยรัฐของเราต้องบอกว่าเป็นศาสตร์ตัวเลขที่ทำถึงทุกงวดจริงๆงวดนี้เลขจากพี่อาในวงการบันเทิงโอ้โหเข้าเป้าเข้าเป๊ะโดยเฉพาะรางวัลเลขท้าย2ตัว28นี่
อืม ไง 82ว่ากันไปเออ
ถูกต้องคุณผู้ชมให้เป๊ะกว่าใครต้องยกให้กับเจ้าแม่ดวงดีพี่นางสิริพรพี่นางเนี่ยไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดมาวันก่อนแล้วก็ล้วงไหมาฝากแฟนๆวันนั้นเนี่ยนะพี่นางจัดให้ทั้งเลข3ตัวเลข2ตัวแล้วปรากฏว่าเลข2ตัวที่หยิบได้คือ82
อืม โอ้โห
ใครเขาดักหมดทุกทางก็ได้เฮนะคะบางคนเขาซื้อ 8228 เขาก็ต้อง
จริง ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเหมือนกัน
อืม
และถ้าเธอเป๊ะฉันก็จะเป๊ะอันนี้พี่ใจแอนกล่าวไว้แบบนี้คุณผู้ชมค่ะงวดนี้พี่ใจแอนเชิญยิ้มเนี่ยให้โชคแบบจะจะจังๆกับเขาเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เมื่อวันที่ไปร่วมพิธีปลุกเสกพระผงเสียนโตที่วัดละหารใหญ่จังหวัดระยอง
ค่ะ
พี่ใจแอนเนี่ยได้เลขหางประทัดมาฝากเราคุณผู้ชมโฟกัสที่แถวล่าง
นี่ไง82
ค่ะ
8228ได้ไหมแม่
เออ คือวันนั้นน่ะเรารายงานข่าวแล้วปรากฏว่าเลขมันซ้ำกันไปซ้ำมาเออ
เป็นไง ใช่เราก็ย้ำแล้วนะว่าเอ้ยทำไมเลขนี้มันเยอะจัง 8228 ใช่ค่ะส่วนคนนี้คุณผู้ชมขาสมฉายาอาเป็ดเด็ดทุกงวดนี่ให้เลขเด็ดมาแทบทุกงวดค่ะวันก่อนอาเป็ดไปขอพรหนุมานมหาปราบแล้วแกก็ล้วงลูกปิงปองขอโชคขอลาภ
ใช่ที่เราเอะกันน่ะเออ อืม
ค่ะ
และเลขที่คุณอาล้วงได้ก็คือนี่ค่ะ482 อ่ะ
ตรงอีกแล้วอะ
สายเสี่ยงดวงเขาจับแยกจับโยงเป็น
อืม
อ๋อ
ค่ะ
8228ก็ชัวร์เป๊ะ
เนี่ย
สลับ
นะ
แล้วเรื่องเนี้ยเราเล่าเองกับปากเราเลย
ไปมานิดนึง จริง
แล้วเราทำไมไม่ซื้อ
เอ อ
ปิดท้ายกันที่นายโย่งเชิญยิ้มคุณผู้ชมค่ะเพิ่งจะถือฤกษ์งามยามดีทำบุญบ้านและทำพิธีไหว้ครู
อืม
วันนั้นเนี่ยนะนายโย่งเนี่ยเขาจุดประทัดด้วยแล้วก็ให้น้าสมศรีภรรยาอวดเลขปลายประทัดปรากฏว่ามันมีเลข82อยู่ด้วยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
จริงนี่ไงคุณผู้ชม827เนี่ยข้างบนน่ะ
ข้างบนน่ะเห็นชัดเลยอ่ะ
ใบที่ 2 อ่ะเออนะคะ
เอาสิ
ก็หลายคนก็เป็นเศรษฐีนะคะทักทายกันเข้ามาบอกว่าโอ้โหขอบคุณบันเทิงไทยรัฐมาก
นี
อย่างที่บอกนะคะติดตามทุกวันรับรองมีมาให้แบบว่าได้แบบ
่ เฮกันทุกงวดละกัน
เก็บไว้เป็นสถิติอืม
จดเอาไว้เก็บเอาไว้ก่อนแล้วพอถึงใกล้วันจริงๆจะได้เลือกได้หยิบเอามาใช้กันถูก
ถูกต้อง
เอาคุณผู้ชมขาข่าวต่อไปนี้บอกเลยว่าสายมูไม่มีทางพลาดแน่นอนเพราะนี่คือวันสำคัญวันหนึ่งวันวาราลักษมีวรัตตมค่ะ1ปีเนี่ยมันมีครั้งเดียวคุณผู้ชมขาถือว่าเป็นวันขอพรเรื่องการเงินการงานและที่สำคัญความรักค่ะ
อืม อืม อา
เมื่อวานนี้นะคะคนบันเทิงเดินทางกันไปขอพรพระแม่ลักษมีกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่แหละค่ะชุดต้องสีชมพู
ใช
องค์แม่ท่านชอบสีหวานสีชมพูสีขาวของเครื่องไหว้ทุกอย่างต้องไปให้จัดเต็มคุณผู้ชมขานะคะรวมไปถึง2นักร้องลูกทุ่งสาวค่ะพี่ก้านตองทุ่งเงินแล้วก็น้องมิวออนพัสยานะคะเมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปร้องเพลงถวายเสียงแล้วก็รำถวายกับพระแม่ลักษมี
่ ดอกไม้ก็สีชมพูด้วยนี่ไงเต็มไปหมดเลย อืม อา โอ้โฮชุดชมพูเลยอะ อืม
มองที่ไหนก็เห็นค่ะสีขนาดนี้ชมพูถูกอกถูกใจแน่นอนนะที่ร้านบุญบารมีฟอร์จูนคุณผู้ชมเอ้ยนะคะหลายคนบอกว่าน้องเนี่ยแจ้งเกิดมาจากจุดนี้เลยมาขอพรพระแม่แล้วก็เป็นที่จดจำคุณผู้ชมนะ
อ้อ อา ใช่
เนี่ยชุดของน้องชัดไหมพี่แจ๊คว่าน้องมาไหว้
ชัดสิ
อ้อ
ใครน้องมิวออนพัสยาค่ะตั้งใจ
อยู่ไทยรัฐยังมองเห็น
ถูก
เดินทางมาขอพรแล้วก็ร่วมพิธีพระแม่ขนาดไหนพระแม่จะต้องเห็นหนูก่อนใครแล้วก็จะ
อืม
เออ
ต้องได้ยินเสียงเพราะๆที่หนูร้องเพลงแล้วก็ขอพระแม่ก่อนใครอย่างแน่นอน
อืม
เมื่อวานนี้ค่ะนอกจากน้องมิวแล้วก็พี่ก้านตองแล้วก็มีน้องกิ๊กนิวคันทรีด้วยไปกันด้วยบิ๊กหมอลำน้องใหม่แห่งค่ายประถมบันเทิงศิลป์นะคะรวมไปถึง
อา ค่ะ
เหล่าสายมูอย่างที่บอกไปพระแม่ชื่นชอบชุดสีชมพู
ใช
ชม่พูกันมาเลยในงานนี้นะพี่ก้านตองแล้วก็มิวบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะเดินทางมาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
เออ
หลายคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะมาร่วมพิธีนี้มาขอพรเรื่องความรักกันหรอเห็นมาแต่สาวๆกันเนาะอย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านโดดเด่นในเรื่องของประทานพรด้านความรักคนบันเทิงเราไปขอและสำเร็จกันมาหลายคู่เนาะ
อา อืม ค่ะ อืม
ทั้งหมดก็บอกเลยพร้อมเพรียงใช่ค่ะแต่เป็นความรักแล้วก็ความเมตตาที่อยากได้จากแฟนเพลงนะคะคืออยากจะให้ผลงานเพลงของพวกเขาเป็นที่ชื่นชอบของแฟนเพลงทุกคนค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็บอกด้วยนะว่าตั้งใจจะเอาบทเพลงใหม่ของตัวเองเนี่ยมาร้องถวายเสียงให้พระแม่ลักษมีได้ฟังขอให้ท่านช่วยประทานพรให้ผลงานเพลงใหม่เนี่ยมันดังกว่าเดิมเอาให้มันเปรี้ยงปร้างสุดๆไปเลยโดยเฉพาะน้องมิ้วค่ะถือฤกษ์งามยามดีในวันวาราลักษมีเมื่อวานนี้ปล่อยเพลงใหม่ของตัวเองมีชื่อว่าไม่รักไม่เชิดอีกด้วย
อา
ไม่เคยได้ร้องเพลงถวายเสียงต่อหน้าพระแม่มาก่อนปีนี้ก็เป็นปีแรกรู้สึกถึงความขลังแล้วก็ความปังที่จะเกิดขึ้นก็แอบขอพระแม่ไว้ว่าขอให้เพลงนี้น่ะดังๆมีคนเอาไปร้องเอาไปเต้นกันเยอะๆ
ให้พระแม่แบบให้พรเราให้แบบว่าปังๆทำอะไรก็ขอให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จริงๆศรัทธาทุกๆองค์อยู่แล้วค่ะยิ่งพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเหมือนองค์เทพที่เป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องความ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม
สวยความงามความ เมตตามหานิยมอะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่แบบ
โอเคครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์มอบของที่ระลึกให้น้องๆนะ
เกี่ยวกับพวกเราโดยตรงเลยก็ต้องนับถือ
อ๋อสามท่านเหรอลูกโอเคจับไป
และอย่างที่เชอรี่บอกไปคุณผู้ชมขาวันนี้เวลาไปไหว้เนี่ยต้องใส่ชุดสีชมพูแต่คุณผู้ชมไม่ต้องงงเอาแล้วทำไมก้านตองไม่ใส่สีชมพูไปไหว้พระแม่
อืมค่ะ ใช่ อืม
ต้องบอกงี้ก่อนนี่เป็นชุดเปิดซิงเกิลเขา
อ๋อ
สีเขียวเอาไปให้พระแม่จดจำว่าเพลงนี้นะแม่นะลูกจะใส่ชุดนี้
ค่ะ อ๋อแม่จะได้จำได้
ตามนั้น ถูกต้องคุณผู้ชมขาตามนี้เลย
อุ๊ยแม่สวยมากยกมือไหว้ตามเลยสาธุนะคะ
นะ และแน่นอนงานนี้พี่แจ็คสาธุไปแล้วใช่ไหม
ใช่
จดและจำและนำไปใช้ตัวเลขมาแล้ว
รอเลขเลย
มาจ้ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เลขมงคล
พี่ๆน้องๆเขาจุดธูปตัวเลขขอโชคขอลาภจากพระแม่ลักษมีมาฝากด้วยเลขที่ได้ก็คือ
ค่ะ อา
557
เอาล่ะเออ
557 นี่
7
ค่ะ
จดไว้ก่อนใคร
ทำไมคุณพลอยยิ้มหวานเลย 557มันเลขในใจหรือยังไง
ไม่ งวดที่แล้วเราตามเบิ้ลไงมันไม่เบิ้ลไงก็จะมาเบิ้ลงวดนี้แล้วนี่เป็นตัวเลขแรกของรายการบันเทิงไทยรัฐเลย
ใช่เป็นตัวเลขแรกเลยจดไว้ก่อนเลย
โอ้ 557คุณผู้ชม